พิธาขึ้นเวทีปราศรัยขอบคุณชาวจังหวัดขอนแก่น ที่เลือกสสพรรคก้าวไกลให้เข้าไปทำงานในสภา และทิมพิธาก็ประกาศลั่นว่า วันที่โหวตนายกนั้นจะมีสส และสวยกมือให้ครบ 376 เสียง ให้พิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แน่นอน แล้วทิมพิธายังฝากไปถึงนักการเมืองทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ว่า ถ้าบริหารบ้านเมืองแล้วเจอปัญหา ปัญหาเยอะ แก้ปัญหาไม่ได้ ให้กลับมาที่ประชาชน ให้มองแววตาของประชาชน แล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าเขาต้องการอะไร และพิธายังกล่าวต่อว่า ศัตรูที่แท้จริงของประชาชนไม่ใช่ตัวเราเอง ไม่ใช่ทิมพิธา ไม่ใช่พรรคก้าวไกล ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น แต่มันคือความยากจน มันคือคอร์รัปชัน มันคือความเหลื่อมล้ำ มันคือภัยแล้ง มันคือเทคโนโลยีที่จะทำให้เราหางานไม่ได้ ของคนขอนแก่นและของคนทั้งประเทศ และจงมองศัตรูด้วยแววตาที่มั่นคง เพราะประชาชนไม่ต้องการอยู่ในประเทศที่มีการแช่แข็งแบบนี้ ลองไปฟังเนื้อหาบางช่วงบางตอนกันดูครับ
อย่างนี้เขาเรียกมาการมืดฟ้ามัวดินแม่นแม่น ขนาดฟ้าฝนยังเป็นใจ สงสัยนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชื่อพิธาแน่นอน ครับผมกำลังคุณครับ อ้าวเมื่อวานที่พิษณุโลกเขาสวนกันดังมากไหนๆก็ไหนๆแล้วอากาศแบบนี้ ไหนสวนถึงทำเนียบรัฐบาลหน่อยนะ โอ้ยคักขนาด
เอาคือห่างเลย
ผมก็รักคุณครับ นี่จะใจคอจะให้ลอยไปถึงทำเนียบรัฐบาลเลยใช่ไหมเนี่ย
เสียงนายก
พ่อแม่พี่น้อง ครับผมก็รักคุณครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ ผมนำทีมอดีตผู้สมัคร และสสบัญชีรายชื่อสสเขตอันเป็นที่รัก ของพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่น ลงมาพื้นที่ในวันนี้เพื่อที่จะมาขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้การต้อนรับ พวกเราเป็นอย่างดี และรวมถึงทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ ที่ผูกเสียไว้ไม่ให้ไปไหนเลยใช่ไหม ทุกคะแนนทุกความไว้วางใจ และมายืนยันกับพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นว่าทุกคะแนนทุกความไว้วางใจที่ท่านมีไว้นั้น ยังมีความหมายกับพวกผมเหลือเกินครับพี่น้อง ไปจังหวัดไหนผมหิวขอนู่นกินขอนี่กินตลอดเวลา มาขอนแก่นอิ่มมากเลยกินผัดเผ็ดงูเห่ามา ก็ไม่มากเท่าไหร่ ล่อไป40,000 กว่าเกือบ40,000 คะแนนปรบมือดังๆให้ทนายพ่อเขตหนึ่งหน่อยแล้ว เราทำมันสำเร็จแล้วครับพี่น้อง นี่คือชัยชนะของพวกเราพรรคก้าวไกล เมื่อปี 62 ตอนอดีตอนาคตใหม่ได้มา 180,000 คะแนนก็ว่าเยอะแล้ว คราวนี้ล่อไป 350,000 คะแนนครับพี่น้องเพิ่มขึ้น2 เท่า เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง ท่านอาจจะรู้สึกสับสน อาจจะรู้สึกเครียดบอกแคนดิเดตนายกไปหวยโดนกิน ต้องขออภัยขออภัยใจเย็นๆฟังก่อน บอกไปว่า376ลืมบวกเลข3 บวก 7 บวก 6 ออก 16 เป๊ะๆเลย แล้วพี่น้องไม่ต้องเครียด เพราะงวดหน้า 14 กรกฎาคมได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าเขาจะโหวตนายกกันที่รัฐสภา ออก376แน่นอนครับพี่น้อง บอกผิดงวดไปหน่อยบอกเร็วไปงวดหนึ่ง แล้วไม่ได้บวกเลข ไม่งานออกแน่นอน376ไม่ต้องกังวลครับพี่น้อง ท่านบอกโอ้ย อุปสรรคขวากหนามมันเยอะเหลือเกิน มติมหาประชาชนก็ออกมาแล้วทำไมยังจัดตั้งเลือกนายกคนที่30เหมือนหวยงวดที่แล้วไม่ได้สักทีหนึ่ง ผมบอกอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องการเดินทางของเรายังมีปัญหามีอุปสรรคอีกเยอะ แต่ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ แต่ไม่ต้องห่วงว่าคนคนนี้บอกแล้วว่ากำลังใจเยอะผมไม่เหงาแน่นอนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง แล้วสักวันหนึ่งเราก็จะทำมันสำเร็จ ต่อไปบริหารบ้านเมืองเจอปัญหานู้นปัญหานี้แก้กันยังไงครับพี่น้องง่ายนิดเดียวกลับมาหาประชาชน ใครบอกยังเลือกไม่ได้คุณมองตาประชาชนสิ คุณไม่เห็นสองข้างทางวันนี้ที่ขอนแก่นเหรอ ทางคนรุ่นใหม่ทางคนรุ่นใหญ่ทางคนที่เลือกผมคนไม่เลือกผมคนสีส้มสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสีขาวสีรุ้ง ผมก็รักพวกคุณครับ คุณคิดอะไรไม่ออกคุณดูประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนก็ถ่ายกล้องให้ดูแล้วคุณดูแววตาประชาชนสิเขามีความหวังแค่ไหน14 พฤษภาคมเขาไปเลือกตั้งมาแล้วมันยังไม่พออีกเหรอ คุณดูแววตาของพวกเขาที่เขาเลือกที่จะอยู่ข้างอนาคต และการเมืองอย่างพวกเราคิดอะไรไม่ออกมีปัญหาตัดสินใจไม่ได้คุณกลับมาหาประชาชนมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับแม่นบ่แม่น ถึงเวลานักการเมืองประเทศนี้ดูประชาชนเป็นตัวอย่างแล้วถือถึงส้มของประชาชนให้ดูหน่อยแล้ว ถึงเวลานักการเมืองประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาล่างไม่ว่าจะเป็นสภาบนไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นลากตั้งคุณดูประชาชนที่อยู่ที่นี่หัดเรียนรู้จากพวกเขาไว้สักบ้างว่าเขาต้องการก้าวไปข้างหน้าเลือกนายกที่มาตามระบบ ที่มาจากหลักการ แล้วพาประเทศชาตินี้ให้รอด ตาพวกคุณมองไปที่ศัตรูตัวจริง ของคนขอนแก่นของคนในประเทศนี้ มันไม่ใช่พวกเรามันไม่ใช่พิธามันไม่ใช่พรรคก้าวไกลศัตรูตัวจริงของประเทศนี้มันคือความยากจนมันคือความเหลื่อมล้ำ มันคือคอร์รัปชัน มันคือภัยแล้ง มันคือปัญหาสิ่งแวดล้อมมันคือปัญหาสังคมสูงวัยมันคือปัญหาการศึกษาของน้องที่เขียนว่าพิธาขอกอดได้ไหมได้สิ คุณดูว่าประชาชนในประเทศนี้เขาพูดออกมาแล้วเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว สวดดังๆให้น้องแก่ๆอนาคตของพวกเราหน่อยแล้ว ว่าผมก็ไปขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ประชาชนทั้งประเทศนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะอยู่ข้างอนาคตเขาไม่อยากอยู่ในประเทศที่มันแช่แข็งแบบนี้อยู่ คุณคิดไม่ออกตัดสินใจไม่ออกมีปัญหาเยอะเหลือเกิน ดูประชาชน ดูแววตาของพวกเขา พวกเขาไม่เคยแตกแยกกันเขาอยู่กันได้ เขาบอก4 ปีทำไม่ได้เขาก็เลือกใหม่ก็แค่นั้นคราวนี้เขาไม่เลือกผม ผมก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกคุณทุกคนอยู่ดีแล้วตาของนักการเมืองมองไปให้เห็น ว่าประชาชนเขารอพวกเราอยู่มองศัตรูของพวกเรา ด้วยแววตาที่มั่นคง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มองไปในศัตรูตัวจริงของประเทศนี้ว่ามันคือความยากจนมันคือความเหลื่อมล้ำมันคือเทคโนโลยีที่เข้ามาเรื่อยๆทำให้หางานไม่ได้ เรามาร่วมมือกันไม่ว่าคุณจะชอบผมหรือไม่ชอบผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองคนขอนแก่นที่มาจากการเลือกตั้งและมาจากการแต่งตั้งทุกคนครับ ไม่ชอบพิธาไม่ชอบก้าวไกลไม่เป็นไรท่านรักประชาชนของท่านบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเลือกระบบให้ประเทศเดินหน้าไปให้ได้ให้ข้างหน้าให้ได้แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงขอนแก่นแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงภาคอีสานแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแล้วเรามาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ชัดเจนว่าพี่น้อง